ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาหาคำตอบกันว่าทำไมเส้นตรงสองเส้นที่ขนานกันต้องมีความชันเท่ากัน โดยเราจะสามารถหาคำตอบนี้ได้จากการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ 3 กันนะคะ ซึ่งทฤษฎีบทที่ 3 กล่าวว่า เส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะขนานกันก็ต่อเมื่อความชันของเส้นตรงทั้งสองเท่ากัน และสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่มีคำว่าก็ต่อเมื่อ แสดงว่าเราจะต้องทำการพิสูจน์ทั้งขาไปและขากลับ โดยเราจะเริ่มจากการพิสูจน์ขาไปกันก่อนนะคะ การพิสูจน์ขาไปนะคะ เราจะเริ่มจากการวาดเส้นตรงสองเส้นให้ขนานกันก่อน ก็จะได้เป็นเส้นตรง L1 ขนานกับเส้นตรง L2 โดยที่เส้นตรงทั้งสองเส้นจะต้องไม่ขนานกับแกน x เพราะจะทำให้ความชันเป็น0และจะต้องไม่ขนานกับแกน y เพราะจะทำให้ความชันมีค่าเป็นอนันต์ ก็จะได้เส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน x และไม่ขนานกับแกน y ซึ่งก็คือเส้นตรง L1 และเส้นตรง L2 ดังรูป ดังนั้นก็จะได้ L1 ขนานกับ L2 ซึ่งเมื่อ L1 ขนานกับ L2 ต่อไปเราก็จะมาหาความชันของเส้นตรงทั้งสองเส้นกันต่อเลยนะคะ ซึ่งการหาความชันของเส้นตรง L1 และ L2 เราจะเริ่มจากการสร้างจุด 1 จุดบนเส้นตรง L1 จากนั้นตั้งชื่อจุดๆนั้นว่าจุด A ลากจากจุด A มาตั้งฉากกับแกน x ก็จะได้จุดตัดขึ้นมา 2 จุด ตั้งชื่อจุดตัดนั้นว่าจุด B และจุด P ก็จะได้เป็นจุดนี้มีชื่อว่าจุด B และจุดนี้มีชื่อว่าจุด P จากนั้นตั้งชื่อจุดตัดจุดอื่นๆ ว่าจุด C และจุด Q ตามลำดับ ก็จะได้เป็นจุด C จุด Q ต่อไปเราก็จะมาหาความชันของเส้นตรง L1 และ L2 จากรูปกันต่อเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มจากการหาความชันของเส้นตรง L1 กันก่อน ก็จะได้เป็น m1 ซึ่งก็คือความชันของเส้นตรง L1 เท่ากับระยะทางในแนวแกน y หารด้วยระยะทางในแนวแกน x ซึ่งระยะทางในแนวแกน y ก็คือ AB หารด้วยระยะทางในแนวแกน x ซึ่งก็คือ BC ก็จะได้เป็น m1 เท่ากับ AB หารด้วย BC ต่อไปเราก็จะมาหาความชันของเส้นตรง L2 ก็จะได้เป็น m2 เท่ากับระยะทางในแนวแกน y ซึ่งก็คือ PB หารด้วยระยะทางในแนวแกน x ซึ่งก็คือ BQ และเมื่อเราได้ความชันของเส้นตรง L1 และ L2 แล้ว ต่อไปเราก็จะพิสูจน์ว่า AB หารด้วย BC เท่ากับ PB หารด้วย BQ หรือไม่ ซึ่งจากรูปนะคะเราจะเห็นว่ามีสามเหลี่ยมสองรูปที่ซ้อนทับกัน ซึ่งก็คือสามเหลี่ยม PBQ และสามเหลี่ยม ABC โดยสามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน โดยมีมุม B เป็นมุมร่วม และมีมุม A และมุม P เป็นมุมที่มีขนาดเท่ากัน เพราะเมื่อเส้นตรง L1 และ L2 ขนานกัน และมีเส้นตัดแล้ว มุม A และมุม B จะมีขนาดเท่ากัน นอกจากนี้เราจะเห็นได้อีกว่า มุม C และมุม Q ก็จะมีขนาดเท่ากันด้วย เพราะเมื่อ L1 และ L2 ขนานกัน และมีแกน S เป็นเส้นตัดแล้ว มุม C และมุม Q ก็จะมีขนาดเท่ากันด้วย ก็จะได้ สามเหลี่ยม PBQ คล้ายกับสามเหลี่ยม ABC ซึ่งเมื่อสามเหลี่ยมสองรูปคล้ายกัน อัตราส่วนของด้านที่สมในกันก็จะมีขนาดเท่ากัน ก็จะได้เป็นความยาวของด้าน PB ส่วนด้วยความยาวของด้าน AB เท่ากับความยาวของด้าน BQ ส่วนด้วยความยาวของด้าน BC เท่ากับความยาวของด้าน PQ ส่วนด้วยความยาวของด้าน AC และจากอัตราส่วนของด้านที่สมในกันจะมีขนาดเท่ากันนี้ เราก็จะเห็นว่าอัตราส่วนคู่นี้จะสอดคล้องกับความชันของเส้นตรง L1 และ L2 ซึ่งเมื่ออัตราส่วนคู่นี้สอดคล้องกับความชันของเส้นตรง L1 และ L2 แล้ว เราก็จะนำอัตราส่วนคู่นี้มาช่วยในการพิสูจน์กันต่อเลยค่ะ ก็จะได้เป็น จาก PB หารด้วย AB เท่ากับ BQ หารด้วย BC จัดรูปโดยการคูณไขว้ก็จะได้เป็น จะได้ PB หารด้วย BQ เท่ากับ AB หารด้วย BC ซึ่ง PB หารด้วย BQ เท่ากับ M2 AB หารด้วย BC เท่ากับ M1 ก็จะได้เป็น M2 เท่ากับ M1 แสดงว่าความชันของเส้นตรง L1 และ L2 เท่ากัน ต่อไปเราก็จะมาดูการพิสูจน์ขากลับกันต่อเลยนะคะ การพิสูจน์ขากลับนะคะ เราจะกำหนดให้เส้นตรงทั้งสองเส้นมีความชันเท่ากัน เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเส้นตรงทั้งสองเส้นขนานกันหรือไม่ การพิสูจน์นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากการวาดรูปก่อน ก็จะได้เป็น L1 ขนานกับ L2 โดยที่ L1 และ L2 มีความชันเท่ากัน ซึ่งเมื่อเส้นตรงทั้งสองเส้นมีความชันเท่ากัน ขนาดของมุมที่ทำกับแกน x ก็จะมีขนาดเท่ากัน เราจะกำหนดให้ขนาดของมุมนั้นแทนด้วยเซตา ก็จะได้เป็น L1 ทำมุมเซตากับแกน x และ L2 ทำมุมเซตากับแกน x โดยเราจะกำหนดให้มุมที่ L1 ทำกับแกน x เป็นมุม A และมุมที่ L2 ทำกับแกน x เป็นมุม B ก็จะได้เป็น เมื่อ M1 เท่ากับ M2 จะได้ มุม A มีขนาดเท่ากับมุม B ซึ่งเมื่อมุม A เท่ากับมุม B และจากรูปเราจะเห็นว่ามุม A และมุม B เป็นมุมภายในและมุมภายนอกที่อยู่ตรงข้ามกันบนข้างเดียวกันของเส้นตัดตามสมบัติของเส้นขนาน ดังนั้นเราก็จะสามารถสรุปได้ว่า L1 และ L2 ขนานกัน ก็จะได้เป็น เนื่องจาก มุม A มีขนาดเท่ากับมุม B และมุม A กับมุม B เป็นมุมภายใน และมุมภายนอก ที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ดังนั้น จึงสรุปได้ว่า L1 ขนานกับ L2 เพราะทำให้มุม A และมุม B มีขนาดเท่ากัน ค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ 3 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ